สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับโตมอนสายลุยครับ วันนี้จะมาทำถนนนะครับ อยู่กับ โจโจ้สายดันครับ วันนี้ มากับเจ้าน้องใหม่ครับ คอยดูครับโจโจ้เขาจะทำยังไงของเขาครับ เขาจะดันมาตรงนี้หรือเปล่าครับ ไม่รู้ครับ ผมตัดกิ่งไม้ไว้แล้วครับเนี่ย แล้วเขาดันมาแล้วครับเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายครับ มาไม่ทันครับ แรงครับแรงครับ แรงจัดครับ6,010เสื้อลายครับ เก็บสีนิดหน่อยครับ เอารถบ้านมาแต่งครับ เป็นนาตัวเองนะครับเนี่ย แรงจัดเลยครับเนี่ย จะทำถนนจากตรงนู้นนะครับ ลงมานี่ครับ ไปถึงต้นสะเดานู่นนะครับ คนดำมาเลยครับ แต่รถแรงเหลือครับ โห ระวังหม้อน้ำนะลูกพี่ โจโจ้ฮะมาจากโคราช วันนี้มาใส่ปุ๋ยอ้อยครับนี่ งามจัดเลยครับ อะไร ฮะ หมดฮะหมดไหม แรงเกินครับเนี่ยข้าวก็จะตายหมดแล้วเนี่ย <laughs> เทสระบบไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะลงงานครับ ลงงานเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาดูความแรงกันครับ เดี๋ยวปีนี้มี1,300แน่นอนครับ ต้องรอติดตามนะครับ1,300มาแล้วครับมาแล้วโอ้ดินม้วนอย่างดีเลยครับเนี่ย องศาผ่านมันได้นะครับเนี่ย ว้าว สุดยอดเลยอะ มาแล้วครับเนี่ย มีเป็นรากไอ้ ไม้ไผ่นะครับเนี่ย นิดหน่อยครับ ยอดฮะความแรงครับสุดยอดฮะ ดินม้วนอย่างดีนะครับเนี่ย ไปเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้าครับ มีเด็กน้อยมาเล่นด้วยครับเนี่ยคนนึงเนี่ย อายครับอาย อ๋อจะดันจากถนนเดิมนะครับนั่นเห็นไหมถนนเดิม นี่ครับถนนเดิม จะทำถนนครับจะทำลงไปนู่นถึงต้นสะเดา แล้วก็เกตคูบอลงครับนี่ไถ แล้วเกตลงเกตลงครับให้มันเป็นถนนครับ โอ้แรงจัดเลยครับนี่ ร้อนจัดครับอากาศวันนี้อบอ้าว โอเคครับ